สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับเหรียญหลวงพ่อคง วัดวังสับปะรด อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคง นั่งบนประทับบนเสือนะครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็นพระพุทธปรางประจำวันเสาร์นะครับ เบื้องต้นให้เราดูที่ความคมชัดของพิมพ์พระนะครับ ผิวพรรณพระนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านข้างนะครับต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆกันครับเบื้องต้นครับเราดูไปที่ใบหน้าของหลวงพ่อคงนะครับ ความเข้มขังของท่านนะครับ ใบหน้าจะดุดันนะครับ จะเห็นเม็ดตาทั้งสองข้างเลยนะครับช่วงหน้าผากของท่านจะโหนกนูนนะครับ โค้งเว้านะครับ จะเห็นเส้นผมนะครับ เล็กน้อยนะครับ หูของท่านจะกางนะครับ ทั้งสองข้างเลย จมูกจะโด่งนะครับ เป็นสันนะครับ ปากจะเป็นรูปกระจับนะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ให้เราเอียงลงมาเราจะเห็นเส้นคอนะครับ เส้นเอ็นที่คอนะครับ เราจะเห็นสังคติที่พาดมานะครับ จะหนาและมีเส้นคลื่นอยู่ สองสาม เส้นนะครับ เป็นน้ำเส้นน้ำตกเกิดจากรอยในบล็อกแม่พิมพ์นะครับ การกระแทกที่คมชัดเราจะทำให้เห็นนะครับ ริ้วจีวรนะครับ จะเป็นเส้นกลีบและเส้นคมมากนะครับรัดประคตของท่านนะครับ จะเป็นเส้นนูนนะครับ มีเส้นแตกเยอะนะครับ ให้เราเก็บรายละเอียดนะครับ ช่วงแขนนะครับ หัวไหล่แขนนะครับ ทอดลงมาจนถึง มือหน้าตักนะครับ จะล่ำนะครับ และมีรอยเหี่ยวย่นเล็กน้อยนะครับ มือนิ้วโป้งทั้งสองจะไม่จรดกันนะครับ ยังไม่ติดกันนะครับ จะประสาน ชายจีวรช่วงแขนนะครับ จนถึงหัวเข่า จะห่มจะห่มดองนะครับ เป็นรอยกีบและคมชัดมาก ช่วงบริเวณช่วงหน้าแข้งจนถึงเท้านะครับ ให้เราสังเกต ความเป็นคมสันนะครับ ชายสังกตินะครับ จะพาดมาจนถึงหน้าระดับหน้าแข้งตรงนี้ให้เราสังเกตเป็นชั้น เป็นร่องลึก เท้าของหลวงพ่อ นะครับ นิ้วเท้าจะคมชัดมากนะครับ ให้เราเอียงดูนะครับ เสือที่หมอบให้เราดูที่ใบหน้าของเสือนะครับ และเมตตานะครับ จะเห็นดวงตาของเสือครับ เล็บหน้าที่จิกกับพื้นเท้าจะต้องคม นะครับ ลายของเสือเป็นร่องริ้วนะครับ และร่องลึกนะครับ จรดมาจนถึงหางเสือนะครับ เท้าหลังของเสือ จะตะปบ หางเสือเอาไว้อีกหนึ่งชั้นนะครับ อักษร ชื่อหลวงพ่อ จะโนนเด่นนะครับ คมมาก ลายกนกนะครับ ด้านข้างนะครับ เป็นร่องลึกและคมนะครับ ด้านบนของหูเหรียญนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ดูเป็นธรรมชาติและเรียบร้อยนะครับ พื้นเหรียญด้านหน้านะครับจะตึงนะครับ ต่อจากนั้นเราพลิกมาดูด้านหลังนะครับ ดูจากด้านบนนะครับเราจะเห็น รอยเจาะของหูเหรียญนะครับจะเป็นลักษณะนี้ ขอบปิ้นนะครับ จะมีตั้งขึ้นนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูที่ ช่วงพญานาคนะครับตรงเส้นลำตัวนะครับ ใบหน้าของพญานาคทั้งหมดนะครับ จะนูนเด่นนะครับเส้นจะคมลึกมาก มาจนถึงใบหน้าของพระพุทธนะครับเปลือกตาท่านจะหลับนะครับจมูกจะโด่งนะครับ เราจะเห็นมุมปาก นะครับเม็ดพระศกนะครับแต่ละเม็ด จะนูนเด่นและคมนะครับ ช่วงหน้าอกของพระพุทธนะครับเราจะเห็น นะครับปทุมถันนะครับให้เราเอียงดูนะครับจะมี ใต้ราวหน้าอก สังคติที่พาดมาจะระดับ สะดือนะครับ แขนที่ทอดลงมาจะเสมอกันนะครับทั้งสองข้างจนถึงหน้าตัก นั่งบนอาสนะเป็น ดอกบัวนะครับ รองด้วย ตัวพญานาคอีกชั้นหนึ่ง ความคมชัดของเม็ดบัวแต่ละจุดนะครับ เกล็ดของพญานาคนะครับ อักษรชื่อวัดนะครับจะนูนเด่นนะครับและคมชัดมากนะครับให้เราได้ดูนะครับ พื้นเหรียญนะครับจะเป็นศาสตร์เสี้ยนนะครับเส้นขวางทั้งหมดนะครับ นะครับ ต่อจากนั้นครับเรามาดูขอบตัดด้านข้างของเหรียญรุ่นนี้นะครับพลิกมาด้านหน้านะครับเริ่มจากด้านบนนะครับด้านขวามือนะครับ เราจะเห็นลักษณะนี้ครับตัดฉีกครึ่งนะครับ นะครับ ตัดฉีกครึ่งนะครับ ต่อจากนั้นครับเรามาดูด้านหน้านะครับ พลิกมาด้านด้านซ้ายมือครับ ขอบตัดด้านซ้ายมือนะครับ เริ่มจากด้านบนนะครับ จะตัดฉีกครึ่งเช่นกันครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้จะโดดเด่นทางด้านพุทธคุณเรื่องเมตตามหานิยมนะครับ ค้าขายดีนะครับ เป็นมหาอำนาจนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยอันตรายทั้งปวงและคงกระพันนะครับ พระพิมพ์ด้านหลังนะครับ เป็นปาง ประจำวันเสาร์นะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่สวมใส่วันเสาร์ด้วยนะครับ ช่วยเสริมโฉลกให้กับท่านด้วยนะครับ ถือว่าเป็นพระเกจิที่เข้มขลังในท้องถิ่นจังหวัดนะครับ แล้วก็รวมจนถึงภาคตะวันออกนะครับ หลวงพ่อคง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า Z ใหญ่ W O M Z ใหญ่ W O M ห้าสี่ห้าเก้าห้าสาม จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปพระก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ